คลิปนี้ผมจะมารีวิวรูบิคpyramid นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องมาขั้นแรกก่อนเลย ในตัวกล่องก็จะมีรูบิกนะครับ ออกมาแล้ว ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี คู่มือนะครับ ตัวรูบิกก็ ให้เสียงกรอบๆนะครับ รูบิกลูกนี้เป็นของ Mo yu นะครับเนี่ย นี่เลย สำหรับความลื่นก็ ลื่นใช้ได้นะครับ ราคาก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ